เปิดวาร์ปแฟชั่นแพงระยับของหนุ่มกรรชัยรู้ราคาแล้วต้องร้อง WOW ขณะนี้คงไม่มีใครเถียงว่าหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยขึ้นแท่นเป็นพิธีกรคนดังผู้ทรงอิทธิพล อันดับต้นๆของประเทศไทยที่ถูกจับตามองทุกย่างก้าวไม่ว่าจะกระดิกตัวทำอะไร ซึ่งนอกจากลีลาแพรวๆในการทำหน้าที่พิธีกรแล้ว อย่างหนึ่งที่โดนจับตามองไม่แพ้กันก็คือ แฟชั่น เสื้อผ้าหน้าผมและสไตล์การแต่งตัวซึ่งหนุ่มกรรชัยก็เป็นเจ้าพ่อแฟชั่นอีกคนเลยทีเดียว แม้สไตล์ที่เห็นผ่านหน้าจอจะเป็นแนวสบายๆเรียบง่าย แต่ขอบอกว่า แต่ละชิ้นนั้นราคาไม่เรียบง่ายอย่างที่เห็นเลยเพราะมันแพงระยับทีเดียว ซึ่งวันนี้ Sbb Daily ขอพาไปเปิดวาร์ปราคาของเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านาฬิกาของพี่หนุ่มกรรชัย พิธีกรขวัญใจมหาชนระดับประเทศกันขอบอกว่าเห็นราคาแล้วแฟนๆต้องร้อง WOW ไล่มาตั้งแต่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่ล้วนแล้วแต่เป็นแบรนด์หรูอาทิหลุยส์วิตตอง บาเลนเซียกา ดอนเช่กาบาน่า เบอร์เบอรี่ ปราด้าและอื่นๆ สนนราคาแต่ละชิ้นก็ตั้งแต่หมื่นต้นๆไปจนถึงหลักแสนและหลายแสนเลยทีเดียว แต่ที่แพงแสนแพงก็คือนาฬิกาข้อมือที่แต่ละเรือนหรูระดับ limited edition หลักหลายแสนไปจนหลายล้าน ทั้งนั้น เรียกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าของหนุ่มกรรชัยนั้นแพงหรูดูดีสมศักดิ์ศรี พิธีกรระดับชาติจริงๆเลยล่ะค่ะ